สวัสดีวันที่ 10 มกราคม 2566 นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านหนองใหญ่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วิวบ้านลูกค้าดีมากๆเลยนะคะ ก็มาจัดส่งเครื่องให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยันมาค่ะ เป็นตัวเก่าของลูกค้านะคะ ก็ใช้มา 20-30 ปีแล้วค่ะ รู้สึกว่าไปไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะได้เครื่องตัวใหม่มาไว้ใช้ค่ะ ก็ไปเลือกดูที่ร้านนะคะ ก็ถูกใจตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่อง คูโบต้า ET 110 นะคะ เราก็มีบริการค่ะ ยกมาส่งให้ลูกค้าที่บ้านเลยค่ะ แล้วก็ พร้อมติดตั้งเครื่องให้ลูกค้าเลยนะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะคะ ที่กำลังหารถไถนาเดินตามหรือเครื่องคูโบต้านะคะ มาไว้สูบน้ำย่ำนาเนาะสามารถติดต่อสอบถามเราได้ค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิปเลยนะคะ 093-267-7330 ค่ะ หรือจะแอดไลน์นะคะ มาที่ ID Line ค่ะ aek1719 ค่ะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ สอบถามราคา เรามีบริการจัดส่งถึงบ้านค่ะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองเครื่องให้ลูกค้าค่ะ จริงๆก็คือลองมาจากที่บ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็ลองให้ดูอีกรอบนึงค่ะ พร้อมลงงานวันนี้เลยนะคะ คุณลุงบอกว่าจะเอาไปลากต้นมันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนกันค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ พิกัดร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านดงขุยใต้ค่ะ ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงแถวนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูมาชมได้ค่ะ
น้ำมันเยอะเปล่า
เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ
บอกเขาด้วยว่าเราออกตอนออกไปก็ดูน้ำมันก่อนนะเดี๋ยวชะล่าใจไปน้ำมันหมดซะอีก
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ